สวัสดีนะครับผม ทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ดงกอไผ่อันร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชม บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่ ร่องผักมีร่องน้ำอะไรด้วยนะครับแต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ปลูกผักนะครับ แค่เป็นสถานที่ดั้งเดิมของเขานะครับ เป็นป่านะป่านะเป็นป่านิดๆนะครับไม่ได้ว่าถึงรก อะไรมากมายนะครับ ก็มี ก็มีลำ คลองขุดเล็กๆนะครับไว้สำหรับรดน้ำผักนะครับแต่ว่าตอนนี้ ผักก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับถ้าจะปลูกผักก็ ปลูกแถวแถวบริเวณ นี้นะครับก็ใช้น้ำบริเวณแถวนี้นะครับ เป็นน้ำรดต้นไม้ไปในตัวนะครับ ให้ดูบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับเงียบสงบ ตรงนี้เงียบสงบดีมากๆนะครับ ชมบรรยากาศกันพลางๆไปก่อนนะครับ เงียบเงียบ น่ามา ใครมี คู่กันก็มานั่งคุยกระจูกระจีกันแถวนี้ก็ ถือว่าเงียบสงบดีนะครับ เป็นป่านะครับเป็นป่านะครับแต่ว่า ไม่ได้ว่าถึง จะรกร้างมากนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านที่เขาเคยอาศัยอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้วนะครับ ร้างร้างคนอยู่นะครับ ไลฟ์นี้ก็จะขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปจากช่องสะเดา ชาแนลนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับ